สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ลดาพามาเที่ยวภูเขาค่ะ
ลองเบิ่งก็ได้เห็น
North Wales Mountain.
แต่ว่ามันได้เบิ่งสองข้าง
Is it is it part of Snowdonia or not, darling?
Yeah.
Yeah.
You'll pass Snowdonia later.
Yeah. พาเที่ยวหลานพาเที่ยวชมภูเขาเวลจ้า
North Wales.
You know Lake Towie?
Yeah.
กินเนื้อพวกแซ่บ
Uh, Lake Towie. Yeah, in Bethesda. Yeah, they don't do there in Dinorwig.
Yeah, Bethesda, yeah.
อื
Yeah.
โอ้เดีย
ม
อันข้างพุ่นบ่ได้อยู่ ข้าง
Uh, this is Nant Peris.
Nant Peris
Yeah.
Mountain
นี่มันใส่หลังคาอันนี้เด้
Uh, village.
Village.
สกัดออก มาเป็น
Yeah, it's just a
อ๋อ
หลังคาเบิ่งเด้อจะเบิ่งเอาหลังคานี่กับ
small village.
โยล่าพามาท่องเที่ยวเวล
หลังคาอยู่ประเทศเจ้าอยู่ยุโรปมันคือกัน
คือกันเออ
หลังคาประเทศเจ้าเฮ็ดเอาเอง อันนี้เขาสกัดออกมาจากหิน เขาบอกตก
มาเที่ยวภูเขาเพื่อนๆ เอ้ยมางามแท้ภูเขาน่ะ
งามบ่เพื่อน
ว้าดน้ำไหมลงไปโอ้ยสิลงไปไปล่าง
อย่าตกน้ำเด้ออย่าตกน้ำเด้ออืม
สวยจริงๆมาเที่ยวเวลค่ะเพื่อนๆย่างจนขาลาเนี่ยว่าห้าสิบเอาภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆจ้า
อืม เอาเขาสะ
มึงแน่ก้อนหินก้อนเหินก็เลย
เออเออเอายืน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 จ้าวิวสวยงามอีหลีได้งามแท้งามว่างามคักงามแน่
มาเนาะเอ้ยยืนคักอีหลีได้เฮาบ่นะ
จ้า
โอ
โอ้งามคักงามแน่
้ ถ่ายภาพไปเฮาได้ไปยัง
เอาแป๊บนึงหันหน้าบ้างนี่ดูเพื่อนหันหน้าเออเออ
มาถ่ายรูปให้เฮาได้บ่นี่ภูเขา
อ๋อ
งา ม
งามแท้งามว่าโอ้ยอยู่เมืองไทยก็บ่เคยเห็นค่ะยายไปเห็นอยู่เวลเด้อขอบคุณหลายๆค่ะเออถ่ายวิดีโอซะละเพื่อนเออซะละงามแท้ไปอยู่ข้างหน้า
Really?
ภาพขับรถชมเขางามบ่จ้า เอามาฝากทุกคนค่ะ
ปีเด้
จ้าคนไทยเฮาบอกออกได้ค่ะ
Snowdonia เขามี accent เขา
บอก
สำเนียง
สำเนียง
โอ้สำเนียงเขา
จ้า
สำเนียงนี่คัน
เขาฮัดลิ้นหลายเนี่ย
คันอยู่ อังกฤษเขาก็สิเว้าอ่า
ถ่ายวิว This is the middle of the mountain
Yeah. This is called uh, Pen y Pass.
in North Wales.
หินบนภูเขานี่เขาก็จะมาขุดไปทำหลังคาบ้านค่ะ หลังคาบ้านจะแข็งแรงมากเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็สงวนกันแล้วนะคะ
ทนทาน
เขามาขุดไปเฮ็ดบ้านเด้สมัยกี้
เออ
เดี๋ยวนี้เขาเซาขุดแล้วเขาเซาให้ขุดแล้ว
เศร้าแล้วสมัยคุมื้อนี้ก็เฮ็ด
อนุรักษ์
คนคนขับ
See like a colour. I can't
เขามีความสุขไม่เห็นอะไรเอ่อดาถ่าย
driving. This is Snowdon here in a minute now.
วิดีโอมันก็เห็นยกมือ
This side, my side, Snowdon.
อันนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดอีหยังเป็นวงกลม
นี่เขาเอาไว้ข้างล่างแกะอยู่ข้างล่างปล่อยมันออกขึ้นเขา
So beautiful. Nature make this beautiful.
เอาประเทศสมัยคนสมัยตะกี้บ่แม่นสมัยคุมื้อดอก
So Snowdon is this side.
อันนี้
Hmm, okay, yeah.
ตั้งใจ ขับลงไปตรงนั้นมันค่อย
Yeah, it's a slow down นะ
Beautiful view.
ลูกสาวเพื่อนวันขับรถเก่งมากๆเลยค่ะ เบิ่งแหน่ทางหนทางแหม สั้นทิลีทิลีลงไปพู้นนะยังว่า ลูกสาวของเพื่อนวันน่ะพาพิรดามาเที่ยวนั่นนะ มาพักกับเพื่อนวันนะคุ้มค่าเลยจ้ะ มาพักคืนหนึ่ง พักข้างทางอีกคืนหนึ่ง ชมวิวสวยๆค่ะ
So much.
มาอีกปะนะยายลัดดามามาทางยายลัดดา
Thank you so much, man. แฟนเธอนี่ละเฮาก็อาจจะจำบ่ได้
มาเที่ยว แม่นอันนี้ล่ะละพามา
เนาะ เราพามานี่ละ
มันหลายปีเนาะสามสิบปีแล้วมั้ง
เพราะว่ามันหยังว่าติ แถวบ้านพิรดามันบ่มีวิวงามๆแบบนี้เลย มาเห็นเราก็สะออนเนาะค่ะ เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆจ้า ขอบคุณเพื่อนวันแล้วก็น้องพินเด้อที่พามาเที่ยวนั่นนะ ขอบคุณเพื่อนวันแล้วก็ลูกสาวโยล่าค่ะ
เมฆเมฆมันลงมา เพื่อนเอ้ยฝนก็สิตกพุ่นนะสโนโดเนียเด้น่ะพุ่นนะน้ำตกเด้หั่นน่ะนั่นน่ะน้ำตกเด้นั่นน่ะเพื่อนๆน้ำตกลงมาน่ะขาวๆนั่นน่ะพุ่นน่ะเพื่อนๆอ้าววันนามาเพื่อนวัน นี่เพื่อนวันพามาเที่ยวจ้ะเพื่อนวันพามาเที่ยวกับเพื่อนไพใส่สีสดสวยเลยวันนี้นะเพื่อนนะขอบคุณเพื่อนวันเด้อมา
นี่ล่ะเพื่อนบ้านนี่แหละ จะ
โอ้ยโอ้
เที่ยว
ขอบคุณเพื่อนบ้านนี่แหละ
ยโอ้ยนี่โอ้ยเอาออกไหม
โอ้ยเอา
ฮะ
ยูรี่ออก
ไหมโอ้ย
เป็นทั่วที่ลืมไป
เพื่อนเพื่อนพามาเที่ยวนะจ๊ะนะคนน่ะคนท่องเที่ยวตัวนี้นะ
ข่อยบ่ไหวแล้วข่อยหนาว
คุณน่ะตรงนู้นนี่น้ำตกด้วยจ้ะนี่คุณน่ะน้ำตกนะจ๊ะ
อยู่เมืองเวลส์นี่สิมีแกะหลายหลายเด้อค่ะ เวลส์เหนือนั่นนะนะคะ ตามถัวเฉลี่ยแล้วนะ ประชากรมีจักคนล่ะ เฉลี่ยแล้วเนี่ย ประชากรทุกคนเนี่ย สามารถครอบครองแกะได้คนละแปดตัวพู้นเดะ มันหลายมากมายเลยนะจ๊ะ ลูกสาวว่า อ้าว I don't know why they have too many แกะพะนะว่า สงสัยนะ แสดงว่าถ้าเรามาอยู่เวลส์นี่นะเราบ่มีทางอดตายจ้ะ มีแกะกินทั่วหน้าทั่วตากันเลยจ้ะ
สวยโอ้ยอยู่ดิ ถ้าข่อยอยู่ดีข่อยคือสิตะเวนอยู่เบิดมือแต่ตะบันสงสัยข่อยต้องให้ผัวข่อยเติมน้ำมันในรถมาเต็มเต็มเต็มถังให้ข่อย
ที่นี่คือ North Wales ค่ะ ภาษาของเขาก็พูดภาษาเวลนะคะ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นฟาร์มค่ะ เขาก็จะตกทอดลูกหลานนะคะ ให้ครอบครองดูแลฟาร์มกันไปนะคะสำหรับวันนี้พี่ Ladda ขอลาไปก่อนค่ะกับภาพสวยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงแล้วดูแลสุขภาพค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ